สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ วันนี้แบมจะมารีวิว รถ Toyota Yaris 1.2e ปี 2015 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ราคาดีมากๆ ผ่อนเริ่มต้น 84 งวด ผ่อนประมาณ 6,000 นิดๆนะคะ ลูกค้าท่านใด สนใจ หารถใช้งาน ผ่อนประมาณ 6,000 แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ มาเริ่มต้นรีวิวกันเลยนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เทานะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้ว ใส่ล้อแม็กยางใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายนอกตัวรถ สวยมากๆ พร้อมใช้งานนะคะ รถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน คัดเกรดมาให้ลูกค้าอย่างดีนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมติดกล้องถอยจอด ไว้แล้วด้วยค่ะ อันนี้เป็นตัว 1.2e ค่ะ เดี๋ยวมาชมภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในตัวรถเบาะเป็น กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีกุญแจ รีโมทมาให้พร้อม คันนี้ใช้งานไป เดี๋ยวเปิดดูเลขใหม่ค่ะ คันนี้ใช้งานไป 148,477 กิโลเมตรนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สีดำ ตัดลายทางเป็นสีส้มนะคะ ระบบแอร์ ระบบไฟ ระบบเบรกใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน ภายหลังห้องผู้โดยสาร ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแบมส่งรายละเอียดรูปรถ หรือว่าสอบถามด้านใดก็สามารถติดต่อแบมเข้ามาได้ คันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจทักแบมมาได้เลย เดี๋ยวแบม ทิ้งเบอร์โทรติดต่อและลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือแอดไลน์ที่เบอร์ได้เลย สำหรับคลิปนี้แบมขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ